หลายๆคนก็รู้ว่าอะโวคาโดมีประโยชน์ แต่ข้อควรระวังก็มีเยอะ ใครรู้บ้างคะ ทุกๆคนก็ทราบว่าคุณค่าทางโภชนาการของอะโวคาโดตลอดจนประโยชน์ต่อสุขภาพมีมากมาย อะโวคาโดมีไขมันสูง แต่เป็นไขมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะอะโวคาโดมีไขมันเชิงเดี่ยวไม่อิ่มตัว ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ อะโวคาโดยังเป็นแหล่งที่ดีที่สุดของวิตามินเกลือแร่หลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามินอี วิตามินเค โพแทสเซียม และฟอสเฟต อะโวคาโดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถป้องกันเซลล์ที่มีความเสียหาย อะโวคาโดยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน แถมยังมีกากใยสูงคือไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ และที่สำคัญมีโปรตีนสูง ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย แต่ทุกๆคนก็ต้องระวังไว้นะคะ เพราะว่าข้อควรระวังของอะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง จึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ ตลอดจนมีสารแทนนินสูง ซึ่งอาจจะทำให้ท้องผูก ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องท้องผูก ควรรับประทานอะโวคาโดสุกให้มากกว่าอะโวคาโดสด และในผลของอะโวคาโดมีสารเคมีชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้ เช่นคัน ผื่นแดง ปากบวม หายใจลำบาก ผู้ที่แพ้อะโวคาโดไม่ควรรับประทานอะโวคาโดเด็ดขาด ทั้งนี้ยังมีสารต้านการแข็งตัวของเลือด จึงควรระมัดระวังผู้ที่รับประทาน ผู้ที่ทานยาต้านความแข็งของตัวเลือด ไม่ควรรับประทานอะโวคาโด ทุกอย่างมีคุณประโยชน์และมีโทษติดตามมา เพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหารหรืออะโวคาโดก็ควรเลือกรับประทานให้เหมาะสม